สวัสดีครับ นี่โหเพิ่งขี่รถมาเลย ไปดูพระมานะพี่ผมจะบอกให้ว่า นี่เขาตกใจ <laughs> เขาตกใจกระเป๋าผมเขานึกว่าผมพกปืนพกไอ้นี่มา ไม่ใช่นะ นี่ผมจะเอาให้ดูว่าผมพกอะไรมานะครับ ผมพก นี่มา ปลัดขิกหัวชะมดนะครับ <laughs> ผมลองพกดูไงวันนี้ชิ้นมันใหญ่นะ ชิ้นเขาใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นนางควรด้วย อันนี้สวยจริงนะ ดูดิ นี่ ครับ บางคนโอ้โหตกใจไงวันนี้ผมไปดูพระเขาบอกเฮ้ยน้องพกอะไรมา ผมบอกว่าผม ไม่ได้พกอะไรมาพี่ นึกขึ้นได้พกปลัดขิกมานะ แต่มันหนัก มันหนักนะ ผมมองว่าเอาไว้ตั้งหิ้งบูชาดีกว่านะครับ ชะมดอย่างเงี้ยเอาไว้ตั้งหิ้งบูชาดีกว่า วันนี้ผมลองพกมานะ เกือบแล้ว เกือบโดนแล้วผมอะ <laughs> แต่ก็ ของดีนะครับ ผมมองพกไปแล้วก็คุยเจรจาดีมากเลย ในเรื่องของการต่อรองในเรื่องของ พุทธคุณนะครับเขาก็เอ็นดูผมอะไรอย่างนี้นะ ถือว่าชะมดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ ที่ควรเก็บในเรื่องของ การบนขอการตั้งหิ้งบูชากราบไหว้การ วนที่หัวพรมน้ำหอมการเช็ดนะครับ มันก็มีหลากหลายวิธีในการขอนะครับ ในเรื่องธุรกิจนี่ดีมากเลยนะครับ ใครที่ สนใจหัวปลัดขิกหัวชะมดนะครับ ผมมองว่าให้ศึกษาก่อน เพราะมันมีหลาย อาจารย์ที่แกะนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคน ศึกษาให้มาก แล้วก็จะได้ไม่หลงทางนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าอีกหนึ่งชิ้นติดอันดับ3ของผมเลยก็คือปลัดขิกหัวชะมดนะครับ ของหลวงพ่อพินะที่ใช้ดี มากๆเลยครับ ใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับ ก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรมาแชร์ให้ฟังอีกก็ เดี๋ยวผมมาแชร์ให้ฟังครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ